สวัสดีค่ะ วันนี้จะพานะคะกรองข้อมูลไปใส่ Excel นะคะ แล้วก็ทำการเรียงลำดับข้อมูลเป็น Pivot Table นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เรามาที่เว็บไซต์ Data Warehouse นะคะ แล้วเราก็ไปหาธุรกิจที่เราต้องการ อย่างเช่น เราต้องการหาข้อมูลนะคะของธุรกิจขนส่งทางถนนนะ ทีนี้มันก็มีเยอะมากเลยแต่ละจังหวัดใช่ไหม เราก็ไปกรองข้อมูลมา จะอยู่แท็บตรงนี้นะคะ กรองข้อมูล เราก็จะไปเลือกสมมุติ เลือกภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดเราไม่เลือก เราเลือกทุกอัน แล้วก็อำเภอไม่เลือก ทีนี้ธุรกิจเราก็เลือกสมมติเลือกไซส์ S กับ M นะคะ แล้วก็ประเภทนิติบุคคลเอามาหมดเลยนะคะ แล้วก็กดค้นหาข้อมูล พอค้นเสร็จนะคะ เขาก็จะมีพิมพ์ข้อมูลตัวนี้นะคะ เราก็พิมพ์ใส่ Excel ทีนี้ข้อมูลที่เขาให้เรามาเป็นแบบนี้ เราจะต้องไปแต่งนะคะ ตกแต่งข้อมูลก่อนนะคะ อันนี้ขอทำสำเนาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ คลิกขวา move or copy นะคะ create แล้วกันก็คือทำสำเนาไว้ไว้อีกอันหนึ่งนะ ว่าการจะใส่ Pivot table น่ะ ก็คือหัวคอลัมน์อ่ะ ให้เอาออกให้หมดนะคะ ก็คือจะให้มันเป็น table ที่เป็นคอลัมน์อันนี้บรรทัดแรกเลย แล้วกี่ก็ลบบรรทัดนี้นะคะสี่บรรทัดนี้ออก คอลัมน์ A เปล่าๆเนี่ยก็ลบออกนะคะ ที่มันจะมีข้อมูลที่แบบ ที่มันเขาเรียกว่าผสานเซลล์ไว้ เราก็ไปเอาออกนะคะ คือทำให้เป็นคอลัมน์เดียวให้หมด เหมือนกับว่าเราไปตรวจสอบข้อมูลที่เราเอามาก่อนว่ามันเป็นคอลัมน์เดียวไหมนะ เป็นคอลัมน์เดียวเป็นแถวเดียวไหมนะคะ เมื่อข้อมูลของเราเป็นเห็นไหมเป็นแถวแต่ละแถวแล้วนะคะ แล้วก็ไอ้พวกเนื้อหาข้างบนเราตัดออกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่คำสั่งนะคะ insert แล้วก็จิ้มตรงไหนก็ได้นะ แล้วก็ pivot table นะคะ มันจะบอกว่าคุณนะคะ ข้อมูลของคุณอะอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหม ก็คือมันคลุมข้อมูลของเราให้นั่นแหละนะคะ เราก็กดโอเคตึงนะคะ มันจะเกิดแท็บขึ้นมานะคะ worksheet ใหม่ขึ้นมา ทีนี้เราก็ไปเลือกนะคะ ว่าเราจะให้ข้อมูลมันเรียงยังไง อย่างเช่นอยากเอาจังหวัดมาอยู่ฝั่งทางซ้ายอ่ะเห็นไหม จังหวัดฝั่งทางซ้าย แล้วก็อยากได้ขนาดธุรกิจเป็นหัวคอลัมน์ ไซส์ S กับ M แล้วก็ตัว value ก็คือเอาแถวมานับกันนะคะ เอาแถวไหนก็ได้มานับ อย่างเช่นเอาชื่อนิติบุคคลมานับนะคะ ก็จะมีตึงเดี๋ยวนะคะ สมมุติเราได้ข้อมูลที่เป็นเห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ มันก็จะมีว่าแต่ละจังหวัดนะคะ รวมเป็นเท่าไหร่เห็นไหม แต่ละจังหวัดเป็นเท่าไหร่ ทีนี้เราอยากจะเรียงลำดับสามจังหวัดแรกใช่ไหม ทีนี้มันมันจะใส่ข้อมูลไม่ได้ แล้วก็ ก็จะก๊อปข้อมูลอันนี้เลยนะ ก๊อปข้อมูลเดิม Copy แล้ววางแต่ค่าก่อนไว้ด้านข้าง วางแต่ค่าเป็นหนึ่งสองสามอย่างนี้นะคะ แล้วหัวคอลัมน์ตรงนี้กีก็ไปใส่เออ ตัวที่มันเป็นเนี่ยเหมือนหลอดดูดฟิลเตอร์ตัวนี้นะคะ เราก็จะเรียงนะคะลำดับ large to small นะคะ คือทั้งหมดมี หนึ่งพัน นะ อืม แล้วก็สามอันดับแรกตัวนี้นะ เห็นไหม นะคะ แล้วเราก็สามารถเอาตัวนี้ไปเทียบสัดส่วนได้นะคะ ไปเทียบสัดส่วนว่า สามจังหวัดแรกที่เราจะเลือกลงไปเนี่ย มีข้อมูลประชากรมี หนึ่งพัน แต่ว่าแต่ละจังหวัดมีเท่านี้ เราก็ไปเทียบสัดส่วนได้นะคะ ว่าเราจะเลือกกลุ่มตัวอย่างยังไงนะคะ ทีนี้ในเว็บไซต์เนี้ยมันได้แค่ หนึ่งพัน แถวนะคะ มันได้แค่ หนึ่งพัน แถว แต่ทีเนี้ย บางทีมันเกินใช่ไหม บางทีมันเกิน อย่างเช่น เราก็ต้อง มาทำทีละอย่างแล้วเอาเซลล์ไปรวมกัน เข้าใจไหม อย่างเช่น ไซส์ S นะคะ เราค้นหาข้อมูล ตัวนี้มันบอก เก้าหนึ่งสาม เก้าสามศูนย์ แต่ความจริงไม่ไม่ใช่นะ เพราะว่ากี่ลองแล้ว ทุกอันก็เป็น เก้าสามศูนย์ หมดเลยหมดเลยนะคะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มัน มันไม่เท่าจำนวนนี้นะคะ ก็โหลดใหม่นะ อันนี้เป็น report ที่สี่นะ มาดูว่าเฉพาะไซส์ S นะ มีเท่าไหร่ เพราะใน Data Warehouse อ่ะตะกี้มันได้แค่พันแถว ดูไซส์ S อันนี้เฉพาะไซส์ S นะ ขอเลื่อนลงมาก่อน โอ้ เฉพาะไซส์ S ก็ พันแล้วน่ะ เป็นพันแล้วอ่ะ แล้วก็ถ้าเป็น เฉพาะไซส์ M ล่ะ แล้วก็ พิมพ์ข้อมูล อันนี้ไซส์ M นะ คือข้อมูลมันมันอะมัน ไม่รวมกัน เห็นไหมไซส์ M มีห้าสิบเจ็ดแต่ไซส์ S มีเป็นพัน ดังนั้นข้อมูลตามจริงก็คือ น่าจะพันห้าสิบเจ็ดถูกไหม นะแต่ตอนเราทำตอนแรกอะมันได้แค่พันแถว ดังนั้น ข้อมูล Data ตัวเนี้ย ตัวนี้เราต้องไปก็คือหาข้อมูลนะคะมารวมกันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำ Pivot table นะ วิธีการก็เหมือนเดิมเลย อันนี้เป็นของ size S ใช่ไหม size S นะ กี้ก็จะลบข้อมูลออก delete จัดใหม่ delete แล้วก็ที่ผสานเซลล์อยู่ก็อันนั้นนะ ไม่ให้มันผสานเซลล์ แล้วก็ลบคอลัมน์ที่เปล่าๆออกนะ delete อันนี้กลุ่มของ size S นะคะ เราไปทำ size M ต่อ size M นะเหมือนเดิมนะ ไปจัดการข้อมูล หัวคอลัมน์ไม่เอา จริงๆเอาถึงอันนี้เลย เพราะเราจะไปต่อ delete คอลัมน์ A ไม่เอา delete แล้วก็ตัวที่มันประสานเซลล์อะเห็นไหม F G H ตัวเนี้ยมันผสานเซลล์อยู่ ต้องยกเลิกผสานเซลล์ ลบคอลัมน์ที่ไม่ใช่ออก โอเค อันนี้มีห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดก็เออก็คุมได้อะ copy นะ อันนี้กลุ่มไซส์ M นะ เราก็จะไปหาไซส์ S โอเคไหม ไซส์ S ที่มันมีเป็นพัน เราก็ไปวาง ต่อเข้าไปอีก โอเค เสร็จแล้วเราก็จะไปทำ Pivot table นะคะ จิ้มตรงไหนก็ได้ insert Pivot table range ค่านี้ถึงค่านี้นะ พันห้าสิบแปด โอเค ตึง เหมือนเดิมนะคะ เกิดชีตใหม่ขึ้นมา เราก็หาจังหวัดมาไว้ด้านซ้าย แล้วก็ขนาดธุรกิจ S กับ M ไว้หัวมุม แล้วก็เอาชื่อนิติบุคคลมาหา value ด้านขวาสุดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ทั้งหมด พันห้าสิบเจ็ด นะจำนวนนะคะ แล้วก็แยกเป็น M กับ S ใช่ไหม แต่ทีนี้เราอยากเรียงสามอันดับแรกที่มากที่สุดใช่ป่ะ มันใส่ฟิลเตอร์ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องก๊อปนะคะ ขอ copy ขอไปวางด้านข้างอีกอัน แล้วก็วางเฉพาะ value นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ เสร็จแล้ว grand total หัวคอลัมน์ตรงนี้นะ ไปใส่ฟิลเตอร์ตรงนี้ตึง แล้วเรียงลำดับนะคะ จากมากไปน้อย ก็จะได้ทั้งหมดเนี่ย พันห้าสิบเจ็ดนะ สามอันดับแรกนะ ก็เป็นตัวนี้ โอเคไหม เราก็จะได้ข้อมูลนี้นะคะ ไปใช้รายงานหากลุ่มตัวอย่างนะคะ